พูดกันอยู่ทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนหลายคนก็ตกเป็นทาสของมัน
อืม
เหตุการณ์นี้เนี่ยที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะขยับจากร้อยเอ็ดมาอีกสักนิดนึงที่ศรีสะเกษเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการคนหนึ่งเขาหายตัวไปไม่ยอมมาทำงานแต่พอไปหาที่ห้องเอ้าที่หายไปไม่ได้เป็นอะไรนั่งเสพยาเล่นๆอยู่ห้องค่ะ
อ้าว
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอขุนหาญค่ะมาถึงที่บ้านพักของนายบุญมีเป็นข้าราชการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพอมาถึงปุ๊บแล้วยังไงอ่ะดูสภาพห้องคุณผู้ชมโอ้
อืม
อืม
โหนะเครื่องแบบข้าราชการเครื่องราชเออยังติดเสื้อกากีอยู่เลยแต่สภาพห้องก็คือละเกะละกะไปหมดเลยค่ะ
อืม ครับ
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดข้าวกินตรงไหนวางตรงนั้นที่นงที่นอนเนี่ยยุ่งเหยิงไปหมดเลยแล้วที่สำคัญพฤติกรรมของเขาเนี่ยที่อยู่ในห้องของนายบุญมีนะถามว่าทำอะไรทำไมไม่ยอมไปทำงานอ๋อก็เล่นยาอยู่ห้องอะครับ
อ้าว
ก็ต้องยอมจำนนเพราะหลักฐานมันมีนะคะห้องพักของเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะพอตรวจสอบภายในห้องนอกจากจะเจอข้าวของระเกะระกะไปหมดแล้วยังเจออุปกรณ์ในการเสพยาบ้าแล้วก็เจอยาบ้าด้วยตำรวจก็เลยตรวจปัสสาวะดูค่ะปรากฏว่าผลออกมาปัสสาวะนายบุญมีสีม่วงค่ะหลังจากนั้นก็ต้องเอาตัวไปสอบปากคำต่อนะคะที่สภ.ไพรเพื่อที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนเรื่องราชการเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วยังไงก็ต้องออกนะ
อืม ครับ
เออยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแบบนี้นะคะมันขัดต่อเหมือนตกคุณสมบัติน่ะ
เออมันผิดกฎหมายด้วย
อืมก็ไม่ ผิดกฎหมายด้วยนะคะไม่สามารถที่จะทำอาชีพนี้ต่อได้แล้วก็ต้องโดนดำเนินคดีตามระเบียบต่อไปฮะ
เออ ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ เท่ากับตัดอนาคตตัวเองเลย แล้วอันเนี้ยเป็นข้าราชการด้วย
ใช่ ค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้กลับไปรับราชการอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม